ขอรายงานต่อครับ วันนี้เป็นวันที่ห้า ครับ ที่เก่าเวลาใหม่ครับ ก็คือ ช่อมะม่วงอย่างที่รายงานวันก่อนนี้ ว่ากรมอุตุนิยมวิทยา บอกไว้ว่าอีกสามวันข้างหน้าหมายว่าวันที่สาม ที่สี่ที่ห้านี่ไงเนี่ยจำไม่ผิด ฝนจะลงครับ ซึ่งใจจดใจจ่ออยู่ก็ มาแล้วครับวันนี้ มาแล้วครับเริ่มลงมาแล้วครับ ลงเม็ดมา ก็ ต้นไม้ก็คงจะ หายใจโล่งแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่างั้นนะครับเท่าที่ดู แต่ก็นี่น่าจะเกินแล้วล่ะโอ้ เดี๋ยวจะได้ไปรีวิว หลุมขนมครกอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชม ปลารอดแล้วล่ะวันนี้ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ฝนลงเมื่อวานนี้ ก็ จะมายืนยันให้ดูว่า ฝนชะ ช่อมะม่วงจริงๆครับ นี่ก็จะเห็นว่า ดอกมะม่วงที่บานเต็ม ลดลงเยอะเลยนะครับ บางช่อก็หมดเลยอย่างเช่นช่อนี้ ครับ นี่คือฝนชะมะม่วงอย่างที่พูดกันไว้นะครับรอช้าไม่ได้แล้วครับ จะต้อง ไปทำ ภารกิจอื่นต่อเนื่องเลยครับเนื่องจากว่า ผืนดินชุ่มฉ่ำแล้ว นี่เป็นสิ่งยืนยันนะครับว่า ฝนมาเนี่ย หญ้าขึ้นเลย <laughs> ตระกูลเดียวกันครับตะไคร้ที่เราลงไว้ เมื่อ นานมาแล้วสักพักใหญ่นะ ก็งอกทันทีเลยนะครับ ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็ ดีแล้วครับ ครับภารกิจที่ว่านี้ก็คือ เอ่ออย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ แปลงที่เคยขุดไว้ว่าจะลงผักชี นะครับ ปรากฏว่าแล้งเยอะก็เลยยังไม่ลง ถ้าลงอาจจะ รอดยากหน่อย ก็เลยว่าอ่ะวันนี้จะต้องมาเคลียร์พื้นที่ซึ่งหญ้ากำลังขึ้นต้นอ่อนๆเนี่ยต้องเคลียร์ออกแล้วก็จะลงผักชีต่อไปครับ เปิดโฉมเลยครับท่านผู้ชม เหงื่อแตกเลยครับ เวลาผ่านไปพอประมาณ ได้สามแปลงนี่แหละครับตามร่องกล้วย อ่ะเดี๋ยว ช่วงค่ำๆ แดดร่มลมตก <laughs> จะมาลงผักแล้วครับ โอ้นี่ ร้อนจริงๆเดี๋ยวเห็นว่าฝนจะลงอีกนะครับท่านผู้ชม